สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง มีอยู่สามอย่างค่ะ อย่างแรกก็จะคือแกงจืดกะหล่ำปลีค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลีหนูสิหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นจั่งซี้เลยเนาะค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็หมูสับค่ะ ปั้นก้อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้คือหนูหมักใส่น้ำปลา แล้วก็พริกไทย แล้วก็แป้งมันแค่นั้นนะคะพี่น้อง แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ ก็จะมีเกากี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็เห็ดหอมสดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อีกเมนูหนึ่งก็คือผัดกะเพรายอดมะพร้าวนะคะพี่น้อง แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือหมี่กรอบค่ะ ส่วนหมี่กรอบนี่หนูสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ ส่วนแกงจืดนี่ก็สิให้เบิ่งคร่าวๆ เพราะว่าทั้งเบิดนั้นก็บ่มีหยัง ก็คือเหมือนแกงจืดทั่วไปค่ะ แต่เฮาสิใช้เวลาตุ๋นแหน่ให้กะหล่ำปลีเปื่อยแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนผัดกะเพรายอดมะพร้าวหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวทำแกงจืดกันก่อนค่ะ หนูก็จะใส่เห็ดหอมลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็จะใส่กะหล่ำปลีนี่ค่ะ เหตุผลที่หนูใส่กะหล่ำปลีลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นสิกินกะหล่ำปลีสด กะหล่ำปลีเปื่อยๆ ค่ะพี่น้อง แบบว่าให้มันนุ่มไปเลยค่ะ ถ้าเฮาใส่ทีหลังอะ มันก็จะแข็งๆ เนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะต้มให้กะหล่ำปลีสุกจักคราวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะค่อยมาใส่อย่างอื่นลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่หมูสับค่ะ ที่หนูหมักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยกับน้ำปลา แล้วก็พริกไทย แล้วก็แป้งมันเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ผู้ใดมีน่องไก่หรือว่ามีซี่โครงหมูอ่อนก็ใส่ได้นะคะพี่น้อง ใส่อันใดก็ได้ที่เฮามักเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็สิกินเป็นหมูบดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่มากน้อยแล้วแต่เฮาค่ะ ถ้าเป็นทางบ้านเฮาก็เอามือปั้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องเอาช้อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองค่ะ รับรองว่าเชื้อโรคถืกน้ำร้อนก็ตายเบิดแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะตามด้วยผงปรุงรสค่ะ หนูจะใส่ประมาณช้อนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิบ่กินเค็มค่ะ จะเอาน้ำซุปผักเอาค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเกากี้ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ตุ๋นเคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่ามันจะเปื่อยเท่าที่เฮาต้องการเนาะค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะ ส่วนแกงจืดกะหล่ำปลีหนูก็จะตุ๋นไว้จั่งซี้ เดี๋ยวหนูจะพามาเฮ็ดผัดกะเพรายอดมะพร้าวกันต่อค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง หนูจะพามาผัดกะเพรายอดมะพร้าวกันต่อนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูก็จะใส่น้ำมันประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่พริกลงไปผัด นี่จ้ะ ของหนูจะเป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็พริกขี้หนูจินดาค่ะ 2 เม็ดค่ะพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีกุ้งสดค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะพี่น้อง ใบกะเพรา แล้วก็ยอดมะพร้าว แค่นี้ละค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ หนูจะผัดพริกให้หอมกันค่ะ ที่สำคัญสำหรับหนูนะคะพี่น้องต้องผัดพริกที่เฮาโขลกไว้ให้หอมอีหลีค่ะ เวลาเฮาผัดมันค่อยสิบ่เหม็นเขียวนะคะ สำหรับหนูความคิดหนูคิดจั่งซั้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าให้เฮาผัดพอส่ำหนึ่งค่ะพี่น้อง มันสิมีกลิ่นกระเทียม กลิ่นบักพริกเนาะค่ะ เฮ็ดให้เหม็นเขียวนิดๆค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้หนูก็จะใส่หมูสับลงไป ใส่หมูสับนี่หนูเติมน้ำหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าบ่ให้หมูเป็นก้อนติดกันค่ะ เอาละค่ะ ตามด้วยกุ้งสดค่ะ ใส่ไปเลย คือผัดกะเพราทั่วไปละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเนื้อบักพร้าวหนูนี่ หนูต้มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ต้มสองน้ำค่ะ เพราะว่าซื้อมาไว้โดนค่ะพี่น้อง ย้านมันมีรสส้มรสหยังนะคะ หนูก็ต้มออกสองน้ำเลยค่ะ ใส่ยอดมะพร้าวลงไป ใส่เบิดละค่ะพี่น้อง กินหลายคน นี่ค่ะพี่น้อง เมนูอาหารหนู ผัดหลายยกกระทะหลายค่ะพี่น้อง แขนนมใหญ่บ่เท่ากัน <laughs> บอกไปว่าพี่น้องสิว่าบ้าแล้วพี่น้อง ยกแต่กระทะกับสากค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย อาหารหนูทุกชนิดนะคะพี่น้อง คือขาดผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายบ่ได้ค่ะ ปลายช้อน คนค่ะ เติมน้ำต้มสุกลงหน่อยนึงค่ะ เพราะมีน้ำซุปอีก สังเกตเบิ่งกุ้งหนูนี่ยังบ่ทันได้สุกดีนะคะพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะคะ เพราะว่าหนูตั้งใจเฮ็ดจั่งซี้อีหลีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหนูจะใส่ตอนกุ้งสุกเลย กว่าเฮาจะปรุงแล้วเฮ็ดหยังแล้ว กุ้งก็จะแข็งค่ะ ส่ำนี้กำลังพอดีเลยค่ะ แล้วหนูก็จะชิมรส โอเคเลยค่ะ ผู้ใดสำหรับเพื่อนๆเนาะค่ะ ถ้ามักเค็มเนาะค่ะ ใส่ได้อีกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้หนูใส่เฮ็ดรสอ่อนๆเลยค่ะ เสียดายแต่มะพร้าว เนื้อมะพร้าวเฮามันบ่ค่อยนุ่มค่ะพี่น้อง มันแข็งบ้างแน่ แล้วก็บางอันก็แข็งเลยล่ะค่ะพี่น้อง บ่คือเฮาหั่นเอง อันนี้หนูซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ เนื้อมะพร้าว เอาละค่ะพี่น้อง เปิดไฟแห้งๆค่ะ ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะพี่น้อง ใครมีพริกชี้ฟ้าเขียวแดงก็ใส่ได้เด้อค่ะ หนูบ่มีหนูก็เลยใส่ค่ะ เอาละจ้ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดกะเพรายอดมะพร้าวกุ้งสดค่ะพี่น้อง เฮาไปแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง อย่างแรกที่หนูสิเฮ็ด ที่เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ก็คือ ผัดกะเพรายอดมะพร้าว ใส่หมูสับ ใส่กุ้งสดนะคะพี่น้อง สามสี่โตนี่ค่ะ รสชาติก็คือกะเพราเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าของหนูสิมีหวานๆ เค็มๆ นิดๆ เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมใบกะเพราค่ะ ยอดบักพร้าวค่ะพี่น้อง เสียดายมันแก่ค่ะ มันก็มีแก่กับอ่อนปนกันเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่า มันบ่แบบอ่อนเลยนะคะพี่น้อง ก็อันนี้ก็ของซื้อมานะคะ ก็ต้องส่ำนี้ก็โอเคละค่ะพี่น้อง แต่รสชาตินี่ค่ะแซ่บค่ะ ไข่ดาวสักฟองหนึ่งเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ หมี่กรอบค่ะพี่น้อง หมี่กรอบนี่คือซื้อมานะคะพี่น้อง สำเร็จรูปมาแล้ว หนูก็มาเพิ่มแค่ถั่วงอกกับใบกุ้ยช่ายค่ะ แล้วก็บักนาวแค่นั้นค่ะ เขาเจ้ามีแต่เส้นหมี่กรอบมาให้เฮาเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เลยมาเพิ่มเอาค่ะ มักอันใดก็บีบบักนาวใส่อีกค่ะ ส้มๆ ค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ค่ะพระเอกค่ะพี่น้อง ก็คือแกงจืดกะหล่ำปลีค่ะ หมูสับปั้นก้อนค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดหอมสด ใส่เม็ดเกากี้ค่ะ อันนี้ยอมรับเลยว่าหวานกลมกล่อมมากค่ะ น้ำปรุงรสนี่หนูก็ใส่แต่ผงปรุงรสฟ้าไทยแค่นั้นค่ะพี่น้อง กับซีอิ๊วนิดนึงค่ะ นอกนั้นจะเป็นน้ำผักน้ำอิหยังออกมาเองค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง สดฮ้อนๆ ค่ะ เห็ดหอมสดเนี่ยค่ะพี่น้อง หอมๆ นุ่มๆ แซ่บค่ะ บวกกับหมูปั้นก้อนที่เฮากำลังเฮ็ดแบบดึงๆ ค่ะพี่น้อง กำลังแซ่บค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้แนะนำเลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ชอบแกงจืดหรืออยากกินผักกินหยังนี่ อันนี้แซ่บเลยค่ะ แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยสไตล์หนูค่ะพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง อาหารไทยนี่ เฮาสามารถดัดแปลงได้ค่ะ บ่ต้องเป๊ะคือต้นตำรับก็ได้ค่ะ เฮ็ดให้ถูกปากเฮา เฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะพี่น้อง สำหรับช่องของหนู บ้านของหนูหลังนี้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าสอนนะคะพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก แต่ว่าเวลาเฮ็ดนี่หนูก็เว้าไปนำ อันใดแซ่บหนูก็บอกเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดสไตล์หนูเลย บ่มีการกะการตวง บ่มีอิหยังค่ะ พุ่งๆ ซิบๆ ใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มาแบบว่า ความรู้เฮาบ่ได้ถึงขนาดการมาสอนนะคะพี่น้อง แต่ทุกวันนี้ที่เฮ็ดให้เบิ่งคือเฮ็ดกินนะคะพี่น้อง เฮ็ดกินเจ้าของอะค่ะ ตำแจ่วตำจูตำหยังไปจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาค่ะ มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆ จ้า